สวัสดีค่ะทุกคนอ่ะทั้งหมดนั่งลงได้ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่อยู่ในท้องถิ่นนะคะ ซึ่งนักเรียนดูในรูปก็จะเห็นว่าเป็นวัดถ้ำสุวรรณคูหานะคะ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอของพวกเรานั่นเอง
นี่พวกเธอเป็นใครอ่ะ
พวกเราคือคนที่อยู่ที่นี่มานานแล้ว
ว่าแต่พวกเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อออร่า ฉันชื่ออ๋อม วันนี้พวกเราสองคนจะพาเธอไปเดินชมวัดถ้ำสุวรรณคูหา
หลังจากช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ได้ทรงย้ายเมืองหลวงจากเมืองหลวงพระบาง ลงมายังเมืองเวียงจันทน์ เพราะการเมืองภายนอกที่พม่ากำลังรุกรานราชอาณาจักรล้านนาซึ่งอยู่ใกล้ชิดกับเมืองหลวงพระบาง อีกทั้งบริเวณเมืองเวียงจันทน์มีประชากรอยู่จำนวนมาก มีทำเลเหมาะสมแก่การทำเกษตรกรรม และได้มีการขยายประชากรลงมาทางทิศใต้ของลุ่มน้ำโขง ในเขตภาคอีสานตอนบนของประเทศไทยในปัจจุบัน ประชากรจำนวนหนึ่งได้ข้ามเทือกเขาภูพานคำที่ทอดยาวขวางกั้นตั้งแต่ริมฝั่งแม่น้ำโขง ปรากฏเป็นบ้านเมืองและวัดวาอารามสำคัญ เช่นเมืองหนองบัวลำภูเป็นต้น ถ้ำสุวรรณคูหาเป็นถ้ำโบราณที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนาของราชอาณาจักรล้านช้าง ถ้ำสุวรรณคูหา ภายในถ้ำมีการดัดแปลงเป็นคูหาวิหาร ตรงกลางถ้ำเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้นปางนาคปก ศิลปะล้านช้าง พระนามกันในภายหลังตามพระนามพระเจ้าชัยเชษฐา ผู้สร้างว่าหลวงพ่อพระชัยเชษฐา
ถ้าเธอกลับไปแล้วอ่ะ เธออย่าลืมทำบุญมาให้พวกเราด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่สิ ซื้อขนมมาฝากพวกเราด้วยนะ
ได้สิ เราไม่ลืมพวกเธอหรอก
ตื่นตื่นไปกินข้าวตื่นตื่นไปกินข้าวไปกินข้าวเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วกินบ่นี่เขาน่ะ
เฮ้ยเศษกับเพลง รู้ไหมว่าเมื่อวานในคาบครูฝนน่ะ ฉันนอนหลับแล้วฉันฝันว่าฉันเห็นอ๋อมกับออร่า แล้วเขาพาฉันเที่ยววัดวัดหนึ่งสวยมากเลยนะ
จริงเหรอ หรือว่าเธอไปยืมเงินเขาแล้วเขามาทวงเธอหรือเปล่า
หรือว่าเขาจะเป็นเนื้อคู่เธอหรือเปล่า
หรือฉันจะซื้อขนมหรือไปทำบุญให้เขาดีนะ ฉันไม่รู้หรอกว่าเธอสองคนมีอยู่จริงหรือเปล่า แต่เธอสองคนทำให้ฉันมีความสุขกับฝันครั้งนี้มาก และทำให้ฉันรู้จักสถานที่ที่สวยงาม วันนี้ฉันมาทำตามสัญญาแล้วนะ ถ้าเธอมีอยู่จริง ขอให้ชาติหน้าเราเกิดมาเป็นเพื่อนกันนะ